เมื่อคืนนี้พูดถึงนางประชาบดี พยายามจะถวายผ้าใหม่ซึ่งทอเองให้กับพระพุทธเจ้าถึงสามค่รั้งแล้วท่านก็ไม่ยอมรับ
อืม ใช
จนกระทั่งพระอานนท์ต้องมาต้องมาเรียนกราบว่า ท่านนางประชาบดีเนี่ยมีบุญคุณต่อพระพุทธเจ้าอย่างไร
ใช่
แล้วพระพุทธเจ้าก็มีบุญคุณกับนางประชาบดีอย่างไร
ใช
คำถามโยมคือว่า
่
ธรรมดาแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าก็สามารถจะรับได้
อืม
เมื่อรับมาแล้วพิจารณาว่าจะจะจะละวางหรือจะทำอะไรต่อก็ได้แต่ทำไมจึงปฏิเสธแต่เริ่มถึงสามครั้งเพราะอะไรคะ
อืม เวลาผู้เจ้าจะบัญญัติอะไรเนี่ยแสดงว่าผู้เจ้ากำลังได้เหตุในการบัญญัติ ผู้เจ้าอาศัยเหตุในการที่จะบัญญัติโยมดูสิพอเหตุนี้ปุ๊บเนี่ย ผู้เจ้าบัญญัติเรื่องปาติปุคลิกสิบสี่ขึ้นมา การให้ทานแก่บุคคลคือเจาะจงจำเพาะเจาะจงสิบสี่แบบ แล้วก็บัญญัติทานที่ให้ในสงฆ์อีกประมาณเจ็ดแบบอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า แล้วก็บอกว่าปาติปุคลิกทั้งสิบสี่เนี่ย นะไม่ได้เทียบแม้ทานที่ให้ในสงฆ์แม้สักนิดหนึ่งเลย นะจะเทียบว่ามากกว่ากันไม่ได้ในนั้นก็มีพระพุทธเจ้าด้วย แต่ในสงฆ์เนี่ยมากกว่านะ เพราะนั้นผู้เจ้ากำลังอาศัยเหตุในการบัญญัติถ้าหลุดตรงนี้ไปแล้วจะบัญญัติตอนไหนอ่ะ อย่างเงี้ยอ่าฉะนั้นต้องมีเหตุและเหตุที่เหมาะสมปั๊บปั๊บอันเนี้ยคือผู้เจ้าจะวินิจฉัยไง แล้วต้องการให้นางประชาบดีซึ่งมีพระคุณต่อผู้เจ้ามากเนี่ยได้อานิสงส์ที่มากยิ่งขึ้น คือให้ไปถวายทานในสงฆ์ที่มีพระเจ้าเป็นประธาน จะได้อานิสงส์มากกว่าให้กับพระเจ้าโดยตรง เนี่ยหวังดี นะแต่ คนนั้น มองไม่ออก นางประชาบดีมองไม่ออกพระนนท์มองไม่ออกไม่รู้ ก็ไปยึดแต่ความเห็นตัวฉันเองนะแทนที่จะถามพระพุทธเจ้าใช่ไหมอ่า
ถ้าอย่างนั้นอันนี้จะกล่าวได้ว่าที่พระสารีบุตรสรรเสริญพระพุทธเจ้าประโยคนึงว่า พระองค์ไม่แสวงหาลาภด้วยลาภอันนี้คล้ายๆแบบนี้ไหมคะ
อือฮึ
อันนี้เชื่อมโยงได้ไหมคะไม่แสวงหาลาภด้วยลาภเพราะธรรมดาอย่างปุถุชนอย่างโยมจะนึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราได้ลาภมาโดยบริสุทธิ์มันลาภก็ต้องต่อลาภอยู่แล้วอะค่ะแล้วทำไมไม่ให้แสวงหาลาภด้วยลาภยังไงคะเนี่ย
อือฮึ อืมไม่ใช่นี่คนละคนละอันกันเอาลาภต่อลาภแสวงเอาลาภต่อลาภเนี่ยเอาลาภน้อยมาต่อลาภใหญ่ไปเรื่อยๆ นะ อ่า การพูดมันมีหลายแบบอะนะ พูดว่าเอาเนี่ยเนี่ยคนนี้ก็ให้ทานมากนะพูดกับคนนี้โอ้คนนี้เห็นโอ้คนนี้ให้ทานมากให้ให้ใหญ่เลย นะ พูดเอาลาภต่อลาภต่อลาภต่อลาภไปเรื่อยๆก็ได้ จะต้องไม่มีเจตนาแบบนี้ แม้แต่เจตนาในการแสดงธรรม โดยหวังจะให้เขาศรัทธายังเป็นการแสดงธรรมที่ไม่บริสุทธิ์เลย ต้องหวังให้เขาเข้าใจ ในธรรมะอ่า อธิบายแสดงเพื่อให้เขาเข้าใจให้เขากระจ่าง อย่างนี้จึงเป็นการแสดงธรรมที่บริสุทธิ์ ก็ในพระสูตรสุนทริกาภารัตวาชาที่ผู้เจ้าไม่ฉันเพราะอะไร เพราะว่าพอผู้เจ้าแสดงธรรมว่าเนี่ย ให้กับตถาคตเนี่ยผู้ รู้ซึ่งนิพพานผู้หมดมานะผู้หมดราคะกิเลสแล้วเนี่ย เป็นสิ่งที่ควรบูชาควรให้อะไรต่ออะไรปุ๊บ สุนทริกาภารัตวาชาศรัทธาจะมอบอาหารที่ได้จากการบูชาไฟเนี่ยให้ผู้เจ้าผู้เจ้าบอกไม่เอา ไม่ฉันอาหารที่ได้จากคำขับ เขาฟังผู้เจ้าแล้วเขาศรัทธาแล้วจะเอาของมาให้ผู้เจ้า ผู้เจ้า มันตรงเกินไปไงก็ผู้เจ้าปฏิเสธไม่รับ อ่า เข้าใจไหม อืม
แล้วเวลา ถ้าถวายอ่า จำเป็นจะต้องมันมันอยู่ที่เจตนาหรือเปล่าฮะสมมติเราใส่บาตรพระอาจจะรูปเดียวแต่เราคิดว่าจะให้ ในในสงฆ์ทั้งหมด เพราะรู้ว่าท่านฉันรวมกัน
อ่าฮะอยู่อยู่ที่เจตนาเรา
ไม่จำเป็นจะต้อง อ่ามามีพิธีอะไร
ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมีเรื่องของพิธีอยู่ที่การวางจิตแล้วก็อยู่ที่ องค์ที่พระเจ้าตรัสไว้เรื่องทานในสงฆ์เนี่ย นะ เดี๋ยว จะดูไหม นะดู <laughs> ปาติปุคลิกเนาะอืม <coughs> เนี่ยพระเจ้าไล่เลียงมาเรื่องของนางประชาบดีเนี่ย ที่ถือผ้าห่มคู่หนึ่งนะ มาแล้วก็มาถึงพระศาสดา เนี่ย บอกด้วยนะว่า หม่อมฉันกลอได้เองทอเองตั้งใจอุทิศพระผู้มีพระภาค อ่า ขอพระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์โปรดรับผ้าใหม่ทั้งคู่ของหม่อมฉันเถิด พระเจ้าบอกว่าโคตมี จงถวายในสงฆ์เถิด เมื่อถวายสงฆ์แล้วจักเป็นอัน นางได้บูชาทั้ง อาตมาภาพและสงฆ์ นะ นางประชาบดีไม่ยอมจะถวายตรงต่อพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็ปฏิเสธอีก สามครั้ง สามครั้งพระอานนท์ ฟังแล้วก็เลยขอให้ ขอแทนนางประชาบดี นะ แต่นี้จะขอก็ต้องมีเหตุผลไง พระอานนท์ก็ไล่เหตุผลเลย ทำไมถึงพระเจ้าถึงควรอุปการะ นะ ก็เลยบอกนางประชาบดีมีอุปการะมากเนี่ย บำรุงเลี้ยงพระเจ้ามาเนี่ยนะหลังจาก แม่ของพระเจ้าเนี่ยสวรรคตแล้วเนี่ยใช่ไหม แล้วก็พระผู้มีพระภาคก็ทรงอุปการะมากมีอุปการะ ต่อนางประชาบดี ซึ่งอาศัยพระผู้มีพระภาคแล้วจึงถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ แล้วก็อาศัยพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงงดเว้นจากปาณาติบาต อทินนาทานกาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาทแล้วก็สุราเมลัย นะ อาศัยพระผู้มีพระภาคแล้ว จึงประกอบด้วยความเลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และมีศีลอันเป็นอริยะ อาศัยพระผู้มีพระภาคแล้วจึงหมดความสงสัยในทุกทุกขสมุทัยทุกขนิโรธ ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา แม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงมีอุปการะมากแก่นางประชาบดีโคตมี พุทธเจ้าบอกถูกแล้วอานนท์ จริงอยู่ที่บุคคล อาศัยบุคคลใดแล้ว เป็นผู้ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะได้ เราไม่กล่าวการที่บุคคลนี้ ตอบแทนบุคคลนี้ด้วยดี เพียงการกราบไหว้ ลุกลับ ทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรม ด้วยเพิ่มให้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ดังนั้นมันเป็นการกระทำที่ไม่สมกันนะ อันนี้ก็จะมีในพระสูตรที่ของท่านพุทธทาสอีกเหมือนกัน <coughs> ว่าการที่แลกกันนะคนนี้ให้รู้อริยสัจแต่คนนี้ให้ จีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัชต่างๆเงินทองอะไรต่ออะไร แล้วบอกสมกันไหมไม่ไม่สมกันเลย นะ เหมือนกับพระสูตรที่ ลูก ยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดิน กับพ่อแม่ ซึ่งขนาดนั้นเนี่ยผู้เจ้าบอกพ่อแม่มีอุปการะมาก ให้ทรัพย์สมบัติทั้งแผ่นดินก็ยังไม่สะสมเลยนะ ไม่ใช่ว่าเป็นการตอบแทนที่สมควรกัน นะแต่ต้องให้ทำสี่ประการ <coughs> และนี่พระพุทธเจ้าอ่ะ ให้ธรรมะคืออริยสัจสี่ยิ่งมหาศาลกว่าการบำรุงเลี้ยง ดู บุตร นะ ให้รู้แจ้งซึ่งโลกนี้นะ มันยิ่งกว่ากันต้องเยอะนะใช่ไหมเพราะทำให้เขาไม่ต้องไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย การเงินทองทั้งแผ่นดินไม่สมกันเลย ใช่ไหมอ่า นั่นนี่คือพระสูตรนี้ ดังนั้นแม้แต่จะลุกลับกราบไหว้ ทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรม ให้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะขีลานะปัจจัยเภสัชบริขารเนี่ยพระองค์ก็บอกว่า เราไม่กล่าวการที่บุคคลนี้ตอบแทนบุคคลนี้ด้วยดีเพียงเท่านี้ ไม่ใช่ นะ เพราะนั้น จริงๆเนี่ยเราต้องทำตัวเราให้หลุดพ้น นะ ดังนั้นการตอบแทนพระพุทธเจ้าจริงๆคืออะไร ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่นั่นแหละ แล้วก็ทำตนเป็นรัตนห้าเปิดเผยคำพระศาสดาออกไป นั่นเราสมบูรณ์แล้วใช่ไหม แล้วพระเจ้าก็พึงใจแล้ว อ่า นั้นพระอานนท์ยกมาเนี่ยว่า นางประชาบดีมีอุปการะอย่างนั้นอย่างนี้อืมอย่าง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 ไม่ใช่ไม่ใช่เห็นนะ นั้นผู้เจ้ารู้อาตมาเชื่อว่ารู้หมดตั้งแต่พระอานนท์จะพูดอะไรนางประชาบดีจะพูดอะไรใครจะทำอะไรรู้จนจบกระบวนการหมดแล้ว แล้วพระเจ้าก็จะเริ่มบัญญัติบัญญัติบัญญัติออกไปอย่างนี้